มีท่านหนึ่งถามมาว่าบอกเวลาเราทรมานร่างกายอย่างเช่นปวดหัวหรือเจ็บท้องเนี่ย เราจะปฏิบัติอย่างไรจะดูลมดูกายหรือดูจิตลมก็คือกายนั่นแหละอันเดียวกันจะดูกายหรือดูจิต ไอ้เราปวดท้องเนี่ย ปวดหัวเนี่ยมันเป็นโรคทางกายแล้วมันต้องไปหาหมอแล้วก็หายามาฉันมากิน นะมาทาน เนี่ยเพื่อรักษาโรคทางกายเนี่ยไอ้โรคทางกายมันก็ต้องอาศัย นะเรื่องของหมอแหละ แต่ที่ข้าพเจ้าแนะนำนะเวลานั้นมันเครียดศีรษะแน่นหน้าอกเนี่ย หรือไอ้ของเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นแมงสัตว์กัดต่อยถ้าเรามีอำนาจสมาธิอยู่ เราเอาสติกำหนดถ้าเรามีอำนาจสมาธิที่เราฝึกมาดีแล้วเราสมาธิเราทรงตัวอยู่เรื่อยๆเนี่ย นะเพราะว่าแมงต่อยปุ๊บเนี่ยเรากำหนดไปที่เจ็บ ที่แมงต่อย ที่บริเวณที่มันต่อยปุ๊บเนี่ยเอาสมาธิ สติจ้องไว้ให้นิ่งๆมันเหมือนจะว่าไม่เจ็บไม่ป่วย นะแต่ถ้าสมมุติว่าเราสมาธิเราแตกเราใช้ประโยชน์ไปทางอื่นมากแล้วไม่ค่อยแล้วเป็นสมาธิที่อ่อนและแผ่กว้างแล้วเนี่ยแมงต่อยนี่ต้องหายามาทาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเจ็บป่วยทางร่างกายเนี่ยปวดหัวตัวร้อนหรือว่า เป็นเจ็บท้องอะไรเนี่ยนะเราก็หายามาก่อน คราวนี้เวลานั้นเราปฏิบัติธรรมเนี่ยเราจะดูว่าในเวทนาคือ ในเวทนาเนี่ยมันปวดหัวหรือปวดท้องเนี่ยถ้ามันมีใจสั่นละลิกเล็กเล็กเล็กหรือมีใจเต้นหรือมีชีพจรเต้นตรงไหนเราเอาสติดูตรงนั้นก็ได้ เนี่ยเพื่อเป็นการที่เรียกว่าถ้าเราสู้เวทนาในการเจ็บท้องหรือปวดหัวไม่ไหวหลังจากกินยาแล้วเราก็เอาสติดู ไอ้ตัวใจสั่นละลิกละลิกหรือใจเต้น หรือชีพจรเต้น ที่มันมีการเกิดดับเกิดดับเกิดดับความรู้สึกอะที่มันมีความรู้สึกอยู่เราเอาสติส่องตรงนั้นอะพอสติเราดูความรู้สึกมากเข้ามากเข้าจนกระทั่งเป็นสมาธิ คมชัดขึ้นมาเดี๋ยวมันจะปล่อยละปล่อยวางค่อยดีเองสมาธิมันจะช่วยไปข่มไปช่วยดูแลรักษาให้ประสิทธิภาพของยาดีขึ้น เนี่ยแล้วก็ไอ้ตัวความรู้สึกเนี่ยจะเป็นตัวถอนออก นะ แยกออกจาก ความเจ็บปวดอันนั้น ก็ฝึกถ้าเป็นดูลมหายใจก็ดูความรู้สึกที่ลมกระทบ ถ้าถึงใจเต้นก็ดูใจเต้น จะดูฐานกายก็ ลมหายใจก็เป็นกาย ใจเต้นก็เป็นกาย แล้วก็ดูความรู้สึก แต่ถ้าเรามีอำนาจจิตอยู่แล้วที่เราฝึกมาดีสติ นะจิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้เนี่ย เราก็เอาจิตดูเลยดูไอ้ที่เจ็บปวดนั้น นะข่มทับมัน ถ้าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างผึ้งต่อยมดกัดอะไรมันก็ได้หรอก เนี่ยแต่ถ้าเป็นงูกัดเนี่ยถ้าพวกมีอำนาจสมาธิสูงๆก็อาจจะช่วยได้ถ้าไม่นั้นก็ไปหาหมอดีที่สุด นะเพื่อความไม่ประมาท